สลดไฟไหม้ อาคารพาณิชย์สามแม่ลูกถูกไฟคลอก กอดกันดับคากองเพลิง วันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นที่อาคารพาณิชย์ สี่ ชั้นแห่งหนึ่ง ในอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร พบเพลิงลุกไหม้จากชั้นล่างขึ้นไปชั้นบน จึงได้ช่วยกันฉีดน้ำเพื่อสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังบริเวณข้างเคียง เบื้องต้นทราบว่าขณะที่เกิดไฟไหม้นั้น มีผู้ที่พักอาศัยอยู่ด้วยกันทั้งหมด แปด คน สามารถหนีออกมาได้ ห้า คน โดยในจำนวนนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สาม คน แบ่งเป็นอาการสาหัส หนึ่ง คน และบาดเจ็บเล็กน้อย สอง คน เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลวิชัยเวชอ้อมน้อย และโรงพยาบาลมหาชัย ส่วนที่หนีออกมาได้อย่างปลอดภัยมี สอง คน อยู่ในอาการตกใจ ขณะที่ภายในที่พักยังมีผู้ที่ติดอยู่อีก สาม คน เป็นแม่ลูกกัน ทราบชื่อคือนางสาวธัญญาหานกล้าอายุ สามสิบสาม ปี เด็กชายธวัชชัยสะทองพิมพ์อายุ เจ็ด ขวบ และเด็กหญิงยาธิดาสะทองพิมพ์อายุ สี่ ขวบ ทราบในเวลาต่อมาว่าทั้งหมดได้เสียชีวิตคากองเพลิง อยู่บริเวณห้องนอนชั้นสองของอาคารดังกล่าว